Check, check, check it out.
เจอกันอีกแล้วครับโมท อยากคุยโอ้โห อันนี้ก็มีเรื่องของลิเวอร์พูลมาหลายเรื่องเลยครับผมก่อนจะเข้าเรื่องผมก็ ขอพูดเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะครับผม ก่อนที่ เรามาทำคลิปโมท อยากคุยหรือว่าโมท อยากคุยลิเวอร์พูลเนี่ย ก็คือนี่คือการตอกย้ำความสำเร็จของลิเวอร์พูลนะครับช่วงที่เจอร์เก้นคล็อปมาทำทีมว่า ทีมเราสามารถทำได้ดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพื่อเป็นสักขีพยานว่าช่วงนี้เราสามารถตอกย้ำหรือว่า พูดคุยกับแฟนแมนยูโดยไม่อายได้ครับผม เพราะว่าตลอดช่วงเวลาที่ 30 ปีที่ลิเวอร์พูลเราไม่ได้แชมป์นะครับ เราอยู่ภายใต้ตีนของเขาตีนของแมนยูเขาเยาะเย้ยเขาถากถางเรา 30 ปีที่เราไม่ได้แชมป์ ยุคนั้นถ้าใครเป็นเด็กลิเวอร์พูลเนี่ยรู้สึกว่าอัดอั้นตันใจแล้วก็เครียดหนักมากเลยนะครับ ไม่กล้าเผยตัวว่าเป็นเด็กหงส์ไม่กล้า บอกว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ครับผมแต่จริงๆลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่กว่าก่อนแมนยูอีกนะครับ แล้วก็แมนยูมาเปลี่ยนแล้วก็คือช่วงที่ได้ดับได้ดีก็ช่วงที่อเล็กเฟอร์กูสันนี่แหละครับ ช่วงที่เขาทำได้3แชมป์บ้างมีอิริคคันโตน่ามา ทำให้เขายิงชนะ FA คัพของเราโอ้โห นั่นก็เอาใหญ่เลยครับอิริคคันโตน่าถอยหลังมายิง ยุคเรายุคนั้นก็เหมือนจะได้แชมป์ครับมีล็อบบี้ฟาวเลอร์แม็กปารามานจิมมี่เลดแนป ครับผม ยุคเราดีๆกันทั้งนั้นครับแต่เราไม่ได้แชมป์ ช่วงนั้นแมนยูเขาก็ได้แชมป์เอาได้แชมป์เอาได้แชมป์เอา ช่วงนั้นแมนยูเขาก็ เยาะเย้ยเราเยอะนะครับนี่คือเหตุผลที่มาทำโมท อยากคุยครับ ช่วงนี้เราได้ดับได้ดีช่วงนี้เรายิ่งใหญ่กว่าเขาเราก็ต้องทำคลิปไว้ ให้มันเป็นการตอกย้ำว่าเนี่ยช่วงนี้เนี่ยพวกมึงเนี่ยตามหลังกูนะเป็นเบ๊กูนะ ไอหมาแดงอย่างนี้ประมาณนี้เยอะๆกันเอาแค่บัฟกันสนุกๆครับผมแต่เป็นหลักฐานไว้เพราะ ยุคนี้ โซเชียลมันแรง นะ เนี่ยตอนนี้แมนยูก็ 8-9 ปีแล้วไม่ได้แชมป์นะ อีกไม่นานหรอกผมว่านะน่าจะ ไปเรื่อยๆนะดูท่าทาง คงจะเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนนักเตะอีกคงจะอีกหลายปีนะแต่ลิเวอร์พูลเราก็ต้องยิ่งใหญ่แล้วก็รักษามาตรฐานต่อไปครับผม ให้เด็กๆแล้วก็คนรุ่นหลังได้รู้ว่า ลิเวอร์พูลเรายิ่งใหญ่กว่าแมนยู แต่ตอนนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกเขาก็ได้20สมัยเราได้19สมัยนะครับเราก็ยังตามหลังเขาอยู่เขาก็ยังสามารถพูดได้อยู่ครับผม ว่าเขาได้แชมป์เยอะกว่าเรานะครับว่าแชมป์พรีเมียร์ลีก แล้วก็ทริปเปิลแชมป์ที่เขาได้ 3 แชมป์ปี 1999 ครับที่ได้ 3 แชมป์นะครับ เขาก็พูดได้อีกอยู่ฤดูกาลนี้เขาเลยต้อง แช่งเราครับแช่งเราทั้งตัวพ่อตัวแม่แมนยูเลยแบบ ไม่ต้องให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์เอฟเอคัพพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีก นะครับถ้าเราได้มาเนี่ยเขาพูดไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับ แชมป์ลิเวอร์พูลแล้วก็ทำได้ พรีเมียร์ลีกเราก็ได้ 20 สมัยเท่าเขา นี่แหละครับคือที่มาที่ไปของโมท อยากคุยครับผมสวัสดีครับ